เมื่อวานนี้ก็ได้พูดไป ถึงเรื่องว่า แม้เราจะ มาอยู่ในสถานที่ที่สงบสงัด ผู้คนไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่กันอย่างราบรื่น ส่วนวิถีชีวิตนะก็ ไม่ได้เร่งรีบนะ เป็นไปอย่างผ่อนคลาย สบายๆแต่บ่อยครั้ง ผู้คนก็ยังไม่สามารถจะพบกับความสงบใจได้ มันสงบแต่ภายนอกนะแต่ว่าภายในไม่สงบ อันนี้เป็นเพราะอะไรนะก็เป็นเพราะ พฤติกรรมและ ความนึกคิด หรือการวางใจของตน ถึงแม้ว่าจะอยู่ในที่ที่สงบสงัดนะแต่ว่า ถ้าเรา สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นนะคือไม่มีศีลนะ หรือว่า ถึงแม้จะมีศีลครบทั้งห้านะแต่ว่า เราเสพข้อมูลข่าวสารนะทั้งวัน นะเล่นไลน์เล่น Facebook ดูโทรทัศน์เล่น วิดีโอเกม ใจมันก็ไม่สงบหรอก แต่ถึงแม้ จะไม่เสพข้อมูลข่าวสารอย่างนั้น กายวาจาก็เรียบร้อยนะ แต่ถ้าเราปล่อยใจให้ ฟุ้งซ่านเตลิดเปิดเปิงไป ก็หาความสงบได้ยากเหมือนกัน เพราะว่าความสงบภายในเนี่ย ถึงที่สุดแล้วมันอยู่ที่ใจนะ ข้างนอกสงบแต่ข้างในไม่สงบ นะ เพราะไม่ได้ฝึกใจ วางใจไม่ถูก แต่ถ้าเกิดว่าเราวางใจถูกเราฝึกใจนะ อย่างสม่ำเสมอจนกระทั่ง ใจนี่มีนิสัยใหม่เกิดขึ้น แม้จะอยู่ในที่ที่วุ่นวายเสียงดังอึกทึกจอแจ ก็ยังสามารถจะพบความสงบได้ อาตมาเคยไป สังเวชนียสถาน พวกเราหลายคนก็ คงเคยไปมาแล้ว สถานที่หนึ่งที่คนนิยมไป ก็คือพุทธคยา พุทธคยาเนี่ยนะ ถ้าไปในช่วงที่เป็นเทศกาลจาริกเนี่ยก็คือประมาณ ตั้งแต่ พฤศจิกไปจนถึงกุมภามีนาเนี่ย จะมีผู้คนล้นหลามเลย วันหนึ่งเนี่ยคนเป็นหมื่นอาจจะหลายหมื่น และที่นั่นเนี่ยนะ ก็จะมีเสียงดังนะ มันไม่ใช่เสียงคนพูดคุยกันเท่าไหร่แต่เป็นเสียง สวดมนต์ แต่ละคณะ เมื่อไปก็จะสวดมนต์เช่นคณะคนไทย ก็จะเดินประทักษิณ3รอบ รอบเจดีย์พุทธคยา ก็จะสวดมนต์ไปด้วยนะ แล้วก็หลายคนก็มีความเข้าใจว่าสวดดังเท่าไหร่ยิ่งได้บุญมากเท่านั้น เพราะนั้นก็เปล่งเสียงใหญ่เปล่งเสียงไม่พอนะใช้เครื่องขยายเสียงอีก นะนี่เฉพาะกลุ่มเดียวนะ แล้ววันหนึ่งมีกี่กลุ่มอ่ะ เวลาเดียวกันนี่มากันหลายกลุ่ม และนี่เฉพาะคนไทยนะยังไม่นับกลุ่มพม่าลังกา กลุ่ม คนอินเดีย นะกลุ่มคนทิเบตนะ แต่ละกลุ่มนี้ก็ ส่งเสียงดังใช้เครื่องขยายเสียง นะใครที่จะแสวงหาความสงบเงียบที่พุทธคยาเนี่ย หรือว่าในช่วง กลางวันเนี่ยหรือว่าตลอดบ่ายเนี่ย คงจะผิดหวัง แล้วก็สังเกตเห็น ผู้คน จำนวนเป็นร้อยเนี่ยนั่งอย่างสงบ นะ ตามพื้นที่ที่รอบนะพุทธคยา มีทั้งพระมีทั้งโยม นั่งสมาธิ และดูเหมือนว่า จะไม่รับรู้ไม่ได้ยินเสียง ที่กระหึ่มนะ หลากหลายภาษาเลย ถามว่าไม่ได้ยินหรือเปล่าคงจะได้ยินนะ แต่ทำไมเขาคนเหล่านั้นยังสามารถจะนั่งนิ่งๆได้ แล้วก็ดูเหมือนมีความสงบด้วย คำตอบก็คงเป็นเพราะว่า แม้หูจะได้ยินเสียงนะ แต่ว่าใจเนี่ยนะ รู้สึกบวก กับเสียงที่ได้ยิน นะ รู้ว่าเป็นเสียงแห่ง การสักการะบูชาพระรัตนตรัย เป็นเสียงที่เปล่งออกมาจากศรัทธา คนที่นั่งสมาธิเนี่ยเขาได้ยินเสียงนั้นแต่ว่าใจเนี่ยเขารู้สึกต่อเสียงนั้นในทางที่ดี นั้นเสียงจะดังแค่ไหนใจก็สงบได้ ในทางตรงข้ามถ้าเกิดว่าไปนั่ง อยู่ริมถนน แถวสุขุมวิทนะ หรือว่า สีลมหรือว่าในตลาดสดเนี่ยเสียงดังในระดับเดซิเบลเดียวกัน อาจจะกระสับกระส่ายก็ได้ นะเสียงดังเหมือนกันเท่ากันแต่ทำไม นะความสงบ ที่เกิดขึ้นในใจมันต่างกัน อันนี้เพราะใจนะเพราะใจของเราหรือใจของแต่ละคน ก็รู้สึกดีรู้สึกบวกกับเสียง ใจก็ ไม่กระเพื่อม นะ สามารถจะ กำหนดจิตอยู่กับลมหายใจ หรือคำบริกรรมได้อย่างต่อเนื่อง นะ อันนี้ก็หมายความว่า เวลามีเสียงดังกระทบหูเรา นะ และถ้าเราเกิดความหงุดหงิดรำคาญเกิดโทสะขึ้นมาเนี่ย ตัวการมันไม่ได้อยู่ที่เสียงนะ ตัวการที่ใจเรา ใจเราจะรู้สึกเป็นลบต่อเสียงนั้น เช่นเสียงโทรศัพท์ดัง ในศาลาหอไตรนี้นะ เราก็รู้สึกว่า มันเป็นเสียงที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น แม้จะเป็นเสียงริงโทน นะ ที่ไพเราะนะ แต่เราก็รู้สึกลบกับเสียงนั้น อาจจะรู้สึกลบกับเจ้าของโทรศัพท์ด้วยนะว่าไม่ปิดโทรศัพท์ อาจจะมีการตำหนิต่อว่าอยู่ในใจ พอรู้สึกลบเท่านั้นนะ ใจเรา เกิดโทสะนะใจเราเป็นทุกข์ทันที งั้นเนี่ยการวางใจ ต่อเสียงเนี่ยหรือต่อสิ่งที่มากระทบ ไม่ใช่เฉพาะทางหูนะแต่รวมถึงทางตา ทางกายด้วยเนี่ยรวมทั้งทางลิ้นทางจมูก นะ ความรู้สึกของเราเนี่ยนะ มันเป็นตัวกำหนดว่าเราจะสุขหรือทุกข์ถ้าเรารู้สึกในทางบวกนะใจเราก็ เป็นสุขหรือเป็นปกตินะ แต่บางครั้งเนี่ยถึงแม้ว่า เราจะไม่ได้รู้สึก เป็นบวกกับเสียง นะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีสติ นะ มีสติ รู้ทันอาการของใจที่กระเพื่อม มันก็ช่วยทำให้ใจเราเป็นปกติได้ นะความรู้สึกบวกนี่มันก็เป็นปราการชั้นแรกนะที่ทำให้ใจเราเป็นปกติเมื่อเกิด ผัสสะหรือการกระทบขึ้น แต่ถึงแม้เราไม่รู้สึกบวกแต่มันก็มีด่านที่สองที่จะช่วยรักษาใจเราไว้ได้คือสติ นะ มีเสียงกระทบหู นะหรือว่ามี สิ่งหยาบกระด้างมากระทบกาย ใจกระเพื่อม เพราะเกิดความยินร้ายไม่ชอบ นะ แต่ถ้าทันทีที่ใจเราเป็นปกติ หรือว่าวางใจเป็นกลางกับเสียงนั้น ไม่มีอาการไปต่อสู้ผลักไสกับเสียงนั้น นะแค่รู้ทันเฉยๆ หรือแค่เห็นอาการของใจที่มันกระเพื่อม นะ ใจแล้วกลับมาเป็นปกติได้การรู้ทันอาการของใจเนี่ยนะ อันนี้เกิดขึ้นได้เพราะมีสติ นะ บางทีเราก็ใช้คำว่าเห็นนะ คำว่าเห็นหรือรู้ทันนี่ก็เป็นมีความหมายเดียวกันนะ เมื่อเราพูดถึงเรื่องของ สตินะ ใจกระเพื่อมนะเราเห็นนะ มันไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อเห็นด้วยตาในคือสติ พอเห็นแล้วเนี่ย นะ ก็ ไม่ได้ทำอะไรกับอาการที่กระเพื่อมนั้นแค่เห็น อย่างเดียวก็ช่วยเยอะแล้ว แต่ส่วนใหญ่ไม่เห็นนะ ไม่รู้ทัน มันเกิดอะไรตามมา เข้าไปเป็น หรือเข้าไปยึดนะ พอมีอาการกระเพื่อมเกิดความยินร้ายขึ้น เกิดความไม่พอใจขึ้น นะ ไม่เห็นนะ ไม่เห็นอาการนั้นนะ จิตมันก็จะโผล่เข้าไปเป็นเลย แทนที่จะเห็นความหงุดหงิดก็เป็นผู้หงุดหงิด แทนที่จะเห็น ความโกรธก็เป็นผู้โกรธนะ ตรงนี้เนี่ย เกิดทุกข์ขึ้นมาทันที หลวงพ่อคำเขียนท่านจะ พูดย้ำเสมอนะว่า ให้เห็นอย่าเข้าไปเป็น ถ้าเห็นสักอย่างเนี่ยอะไรเกิดขึ้นกับใจแม้จะเป็นลบ มันก็ ไม่สามารถทำให้เป็นทุกข์ได้ แม้สิ่งที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นความเครียดนะ ความหงุดหงิด หรือแม้แต่ความเจ็บความปวด แต่ถ้าไม่เห็นหรือไม่รู้ทันนะ จิตมันก็จะโดดเข้าไปเป็นนะเข้าไปยึดเอาไว้ เกิดอะไรขึ้นนะเกิดความทุกข์เลย นะ เราต้องแยกให้เห็นความแตกต่างนะระหว่างเห็นกับเป็น การเจริญสติมันช่วยทำให้เราเห็นความแตกต่างระหว่างเห็นกับเป็น แต่ถ้าไม่ปฏิบัติเนี่ยก็ เข้าใจยากนะ เพราะว่าแค่อาการเห็นมันเป็นยังไงเนี่ยก็ นึกไม่ออกแล้ว เพราะมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะนึกเอานะเป็นเรื่องที่เกิดจากการ ปฏิบัติ หรือผ่านประสบการณ์ เคยมีนักปฏิบัติคนหนึ่งนะมา ปรึกษาหลวงพ่อคำเขียนว่าหลวงพ่อทำยังไงดีหนูเครียดเหลือเกิน นะ หลวงพ่อไม่ตอบนะแต่ ท่านพูดว่าเนี่ยยังถามไม่ถูกให้ถามใหม่ เพราะว่ามาอยู่วัดหลายวันแล้วนะ น่าจะถามไม่ถูกต้อง แกก็หยุดสักพักคิดสักพักแล้วก็บอกว่า หนูเห็น นะความเครียดมันเยอะเหลือเกิน ถามงี้เนี่ยพูดอย่างนี้ ถือว่าพูดถูกแล้วล่ะ มันต่างกันนะระหว่างหนูเครียดเหลือเกินกับหนูเห็นความเครียดมันเยอะเหลือเกินเนี่ย หนูเครียดเหลือเกินว่าหนูเป็นผู้เครียดไปแล้วนี่เรียกเขาไปเป็น แต่ถ้าหนูเห็นความเครียดเนี่ยนะ แสดงว่า รู้แล้วนะว่าเห็นกับเป็นมันต่างกันอย่างไร ถ้าเราเป็นนักปฏิบัตินะเราปฏิบัติมาหลายวันก็ต้องอย่างน้อยก็ต้องแยกเห็นความแตกต่างได้ นะ ว่า เห็นนะกับเป็นมันต่างกันอย่างไร ความเครียดนี่ถ้าเห็นมันนะมันรบกวนรังควานจิตใจเราน้อยนะแต่ถ้าเป็นเมื่อไหร่นี่โอ้ย กระสับกระส่ายขึ้นมาทันที เห็น ความเครียดถ้ามันเกิดขึ้นเราเห็นมันนะ เราได้ประโยชน์นะเพราะว่า เราจะเห็นลักษณะของมันเราจะเห็นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นะ มันจะแสดงไตรลักษณ์แสดงอนิจจังให้เราเห็น จากเดิมที่เห็น ความเครียด ต่อไปก็จะเห็น ความจริงที่ซ่อนอยู่ หรือกำกับ สิ่งเหล่านั้นอยู่นะความโกรธก็เหมือนกันนะ นักปฏิบัติหลายคนไม่ชอบเพราะมันทำให้จิตไม่สงบ นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเห็นมันนะ ไอ้ความโกรธเนี่ยมันก็จะรบกวนเราน้อยลง ถ้าเราไม่เห็นก็เหมือนกับว่าเราก็คือเราเข้าไปเป็น ถ้าความโกรธเปรียบเหมือนกับกองไฟ ก็ ตอนนั้นเนี่ย เราก็ถลำเข้าไปอยู่กลางกองไฟแล้ว มันก็ร้อน อันนั้นเรียกว่าเป็น แต่ถ้าเห็นก็คือว่าออกมาจากกองไฟ ยืน ดูอยู่ห่างๆนะ ยืนดูอยู่ห่างๆ กองไฟจะใหญ่แค่ไหนแต่ถ้ายืนอยู่ห่างๆเนี่ยมันก็ไม่ร้อน ยิ่งห่างเท่าไหร่นะ ก็ยิ่ง สบายมากเท่านั้น แล้วในสุดกองไฟมันก็จะดับไปเพราะว่า เราไม่เข้าไปเติมเชื้อเติม ฟืนให้มัน เราเติมเชื้อเติมฟืนให้มันได้อย่างไรนะก็โดยการที่นึกถึงมันบ่อยๆนึกถึงคนที่เราเกลียดบ่อยๆนึกถึงคนที่เราโกรธอยู่ ไม่หยุดหย่อน ทั้งที่ไม่ชอบเขา แต่ก็นึกถึงเขา นะ อาจจะเรียกว่าวันละหลายครั้ง กินก็นึก นอนก็นึกเนี่ย ไอ้การนึกเช่นนั้นแหละคือการ เติมเชื้อเติมฟืน ให้กับ กองไฟแห่งความโกรธ มันจึงไหม้มันจึงลุก นะอยู่เรื่อยๆทั้งที่เราไม่ชอบนะ ทั้งที่เราอยากจะผลักไส ความคิดหรืออารมณ์ เหล่านั้น ความโกรธเราไม่ชอบ เราอยากจะกลบเราอยากจะผลักมัน แต่สุดท้ายเราก็ ถูกมันดูดนะหรือจมหายเข้าไป นะในอารมณ์ ใน กองไฟแห่งความโกรธนั้น นั่นเพราะไม่มีสติ แล้วก็วางจิตวางใจไม่ถูกต้อง มีความโกรธเกิดขึ้นเนี่ยบางคนก็รู้นะว่าฉันกำลังโกรธ นะ แต่ทำไมยังโกรธอยู่นะ ก็เพราะว่าจิตเนี่ยมันมีความรู้สึกลบต่อความโกรธ มันก็ไปพยายามผลักพยายามต่อสู้กับความโกรธ แต่ความรู้สึกลบที่มีแต่ความโกรธนั่นแหละ เป็นเชื้อที่ทำให้ความโกรธเนี่ยมันไม่ยอมเลิกสักที เหมือนกับว่ากองไฟไหม้ เราเอาน้ำดับ แต่น้ำนั้นเนี่ยมันดันมีน้ำมันเจือปนอยู่ งั้นพอสาดน้ำลงไปเนี่ย ไฟมันก็ไม่ดับนะ เพราะมันมีน้ำมันเจือปนอยู่ เวลา เรารู้ว่า ใจมันโกรธนะ แต่ว่า ในส่วนลึกของใจเนี่ยมันมีความรู้สึกลบ มันมีโทสะเจือปนอยู่ เป็นโทสะ ที่แสดงต่อความโกรธนะไม่ชอบความโกรธนะแต่ว่ากลับโกรธความโกรธนะกลับไม่พอใจความโกรธ มันไม่ใช่สติบริสุทธิ์สติบริสุทธิ์เนี่ยนะมันก็เป็นแค่สักว่ารู้เฉยๆนะ เห็นเฉยๆถ้าไม่เห็นเฉยๆไม่รู้เฉยๆเนี่ยมันคือเข้าไป ต่อสู้ผลักไสมัน แทนที่มันจะดับแทนที่มันจะหายห่างไป มันกลับมีกำลังเพิ่มขึ้น เพราะว่า มันมี โทสะแฝงนะอยู่ในจิต โทสะนั้นทำให้รู้สึกลบไม่พอใจ นะ อันนี้เคยบอกว่าทำไม รู้ว่าโกรธแต่ทำไมยังโกรธอยู่นะ เพราะว่าเราไม่ได้ รู้เฉยๆ เรารู้แล้ว มันมีความรู้สึกลบ มันจะเข้าไปจัดการ การเจริญสติเนี่ยถ้าเรา เข้าใจหลักนะเราก็คือว่าเราจะเห็นมันหรือรู้เฉยๆครูบาอาจารย์หลวงพ่อเทียนหลวงพ่อเขียนก็เน้นว่าให้รู้ซื่อๆรู้ซื่อๆคือรู้เฉยๆนะ ไม่ต้องไป สู้รบตบมืออะไรกับมัน แค่รู้เฉยๆเนี่ยมันก็ทำให้ อาการ ที่เกิดขึ้นกับใจเนี่ยมันสงบลง แม้กระทั่ง อารมณ์โกรธ จริงๆแล้วถ้าเราสังเกตนะ ความทุกข์มันเกิดขึ้นทุกครั้งที่จิตเราผลักไส จิตเราไม่ยอมรับ เราจะทุกข์ทันทีไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม แล้วคนไม่ตระหนักนะว่าที่ทุกข์เนี่ยเป็นเพราะจิตที่มันเป็นลบ ต่อสิ่งที่ รับรู้หรือสิ่งที่กระทบ ไม่ว่าทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ทางใจด้วย ไอ้สิ่งที่กระทบเนี่ยไม่ใช่ปัญหา ไอ้สิ่งที่เป็นปัญหาที่ทำให้ทุกข์ก็คือใจที่มันเป็นลบ นะ เสียงดังยังไงถ้าใจเราไม่ลบไม่รู้สึกลบกับมัน สักแต่ว่าได้ยินนะมันก็ไม่ทุกข์ แต่ที่ทุกข์เพราะใจเรามัน เป็นลบกับเสียง มีเรื่องเล่าว่าสมัยที่หลวงพ่อชาสุภัทโทเนี่ยท่าน ยังมีชีวิตอยู่ ในช่วง30 ปีที่ผ่านมาที่แล้วเนี่ย ก็มี พระฝรั่งหลายรูปเนี่ยมาอยู่ปฏิบัติ กับหลวงพ่อที่วัดหนองป่าพง มีคราวหนึ่ง ในหมู่บ้าน ซึ่งอยู่ห่างจากวัดประมาณสักกิโลหนึ่ง เขามีงานคงเป็นงานศพนะก็เลยเกิดมีมหรสพ นะ ทั้งวันและทั้งคืน ดนตรี หมอลำ หนังกลางแปลง นะ สารพัดนะเพราะว่างานศพนี่ชาวบ้านถือว่าเป็นงานใหญ่ พระนี่นอนไม่หลับ เพราะว่าเสียงดังมาก นะ พระฝรั่งเล่าว่านะก็ พระในวัดก็ประชุมกัน แล้วก็ เลือกตัวแทนไปคุย กับผู้ใหญ่บ้านว่า มหรสพเนี่ยนะ ให้ถึงตีหนึ่งได้ไหม พระจะได้หลับได้นอนมากอย่างน้อย2 ชั่วโมงก่อนที่จะตื่นมาทำวัดตีสาม นะชาวบ้านไม่ยอม พอชาวบ้านไม่ยอมทำไง พระก็เลยไป ขอพึ่งบารมีหลวงพ่อชา เพราะเชื่อว่าชาวบ้านนี่เกรงใจหลวงพ่อชา แล้วคิดว่าหลวงพ่อชาคงจะเห็นด้วยกับพวกตน เพราะท่านก็เห็นว่า ไอ้พิธีกรรมของชาวบ้านนี่มันก็ ฟุ่มเฟือยนะแล้วก็ ท่านก็อยากจะเห็นวัดสงบสงัดนะ แต่พอปรึกษาแล้ว นะขอความช่วยเหลือจากหลวงพ่อชาหลวงพ่อชาปฏิเสธนะผิดคาด ท่านบอกว่า เสียงไม่ได้รบกวนพวกท่าน ท่านนะไปรบกวนเสียง <laughs> พระนี่งงเลยนะ ไม่เข้าใจว่า นะ ให้เราไปรบกวนเสียงยังไงนะ รบกวนเสียงข้างในไงใจเนี่ยนะมันไปรบกวนไปต่อสู้ ไปต่อล้อต่อเถียงกับเสียง นะ ไม่ใช่แค่ได้ยินเฉยๆแต่ไปทะเลาะกับเสียง ก็เลยทุกข์ นะกว่าพระเหล่านั้นจะเข้าใจในสิ่งที่หลวงพ่อชาพูดคงใช้เวลา หลวงพ่อชาท่านไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับเสียงนั่นเลยนะแม้ว่าท่านจะชอบความสงบสงัดแต่เสียงดังท่านก็เฉย นะตอนที่ท่านไป พาพระไปเผยไป ตอนที่ท่านได้นิมนต์ไปแสดงธรรมที่ประเทศอังกฤษ ก็เคยไปเจอปัญหาทำนองนี้นะ วิหารที่หลวงพ่อชาท่านพัก อยู่กลางกรุงลอนดอน ตรงข้ามก็มีผับบาร์ สมัยนั้นคงไม่มีคาราโอเกะนะ เย็นวันศุกร์เนี่ย ก็มีการทุกเย็นนะทางวัดก็มีทางวิหารก็มีการ นั่งสมาธิ ประมาณเกือบชั่วโมง ระหว่างที่นั่งสมาธิ นะ ผับบาร์ ตรงข้ามก็ส่งเสียงดัง สมัยนั้นดิสโก้ก็เริ่มจะ แพร่หลายแล้ว หลวงพ่อสุเมโธท่านเล่าว่าท่านนั่งสมาธิไม่มีความสุขเลย เสียงดังก็ยังไม่เท่าไหร่นะมันยังร้องเพลงไม่เพราะซะด้วย แต่หลวงพ่อชานี่ท่านนั่งนิ่งเลยนะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอจบ นำสมาธิจบ เจ้าภาพนะชาวอังกฤษก็มาหาหลวงพ่อบอกขอโทษ ขอโทษที่มีเสียงรบกวน ท่านก็พูดคล้ายๆกันนี่แหละว่า โยมไปเข้าใจว่า เสียงรบกวนโยมแต่ที่จริงอ่ะ โยมไปรบกวนเสียงต่างหาก นี่ลองพิจารณาดูนะว่าไอ้ความทุกข์ใจเนี่ย มันเกิดขึ้นจากการที่ ใจเราเนี่ยมันเป็นลบนะกับสิ่งที่มากระทบหรือเปล่า นะ ไม่ว่าจะเป็นแดดร้อนยุงกัดนะหรือว่า ความปวดความเมื่อย จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่พอทนได้นะ มันเป็นทุกขเวทนา ที่เกิดกับกาย แต่ว่าบ่อยครั้งเราซ้ำเติมตัวเอง ด้วยการ ต่อล้อต่อเถียง กับทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นพยายามผลักไสมัน พอผลักไสไม่สำเร็จนะ ก็ยิ่งทุกข์ก็ยิ่งหงุดหงิด ใจก็บ่นตีโพยตีพายโอดครวญ หารู้ไหมว่า อาการของใจเรานั่นแหละนะที่มันซ้ำเติมตัวเรา แทนที่จะทุกข์แค่กายก็ทุกข์ใจด้วย แทนที่จะปวด นะกายก็ปวดใจด้วย แต่ถ้าเรามีสตินะพอใจมันบ่นโวยวายตีโพยตีพายเนี่ย เราจะรู้ทัน นะพอรู้ทันปุ๊บเนี่ยมันกลับมาเป็นปกตินะ หรือจะพูดอย่างนึงคือพอเราเห็นมัน เห็นอาการของใจที่มันบ่นโวยวายนี่มันกลับเป็นปกติเลย นะ ตอนที่เราเห็นเนี่ยนะมันจะเกิดความรู้สึกตัวขึ้นมา พอความรู้สึกตัวเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ว่าจิตมันหลุดออกมานะจากโทสะจากอารมณ์ จากความยินร้ายนะ ความปวดก็เหมือนกันนะความปวดความเมื่อยเนี่ยลองสังเกตดูนะถ้าเรา ใช้สตินะ ดู ความปวดความเมื่อยเป็นเนี่ยมันจะเห็นความปวด แต่ไม่เป็นผู้ปวด จะเห็นว่าความปวดความเมื่อยเกิดขึ้นกับกาย แต่พอไม่มีสติเนี่ยจิตมันก็เลยไปปรุง นะ มีตัวกูขึ้นมาเป็นผู้โกรธเป็นผู้ปวด นะเห็นเนี่ยถ้าไม่เห็นมันเข้าไปเป็นเพราะเห็นนี่แหละเพราะว่าถ้าไม่เห็นเนี่ย ก็คือไม่มีสติครองใจเนี่ย มันก็จะปรุงตัวกูขึ้นมา และตัวกูนี่แหละเนี่ยก็จะไปยึดความโกรธความปวด ว่าเป็นกูเป็นของกูไป ทุกครั้งที่ไม่มีสติมันจะมีความยึด มันจะเกิดการยึดว่าเป็นกูเป็นของกู ทั้งที่สิ่งที่ยึดมันไม่น่าจะ มันเป็นสิ่งที่ไม่น่ารักเลยเช่นความปวดความเมื่อยเนี่ย นะ มันน่ายึดว่าเป็น ตัวกูของกูที่ไหนนะ แต่เพราะความหลงนั่นแหละคือความไม่มีสติเนี่ยมันก็เลยเข้าไปยึด แทนที่จะเห็นว่ากายปวด แขนเมื่อยขาเมื่อยก็กลายเป็นว่า กูปวดกูเมื่อย นะ ไม่มีสติเมื่อไหร่มันมีกูขึ้นตลอดเวลา เวลาเราสร้างจังหวะเวลาเดินจงกรม ถ้ามีสติมันก็จะรู้สึกว่ากูเดินกูยกมือ นะ มันมีตัวกูขึ้นมา เป็นเจ้าของ อิริยาบถต่างๆหรือเป็นผู้กระทำอิริยาบถต่างๆอยู่ตลอด แต่ถ้าเรามีสติเนี่ยนะ เวลาเดิน ก็จะเห็นว่ากายมันเดินไม่ใช่กูเดิน เวลาคิด เวลาฟุ้งก็จะเห็นว่า มันเป็นใจที่คิดที่ฟุ้งมันไม่ใช่กูคิดกูฟุ้ง แต่ก่อนนี่มันมีแต่กูตะพึดตะพือ นะแต่พอมีสติคลองใจ ไม่ว่าทำอะไรมันก็เห็นว่ามันก็จะแยกออกมาว่าอ๋อ อันนี้กายเดิน นะอันนี้จิตมันคิดนะ อันนี้เป็นรูปที่เดินอันนี้เป็นนามที่คิดนะ นี่แหละที่เรียกว่าแยกกายกับใจนะ หลายคนเนี่ยเวลาพูดว่าแยกกายกับใจเนี่ยไม่เข้าใจมันหมายความว่ายังไง ความหมายเบื้องต้นคือว่า แทนที่จะเห็นว่าอะไรอะไรก็เป็นกู มันแยกออกมาว่าอ๋อ อันนี้เป็นรูปกระทำอันนี้เป็นนามกระทำ ครูบาอาจารย์ใช้คำว่ารูปธรรมนามธรรมเนี่ย แต่ก่อนมีแต่กูทำกูทำนะ แต่พอมีสติปุ๊บนี่มันเห็นอ๋อนี่ รูปธรรมอันนี้นามธรรม ธรรมนี่คือทอสระอำนะ อันนี้เรียกว่าแยกกายกับใจนะแต่ก่อนมันไม่แยกมันมีแต่กูนะ มันมีแต่กู นะก็เป็นเรื่องของอัตตาตัวตน แต่พอมีสติปุ๊บนี่มันจะแยก ออกมาเป็นกายกับใจเป็นรูปกับนาม หลวงพ่อคำเขียนใช้คำว่าถลุงนะสติเป็นตัวถลุง ถลุงเนี่ยมันแปลว่าแยกนะแยกย่อย เหมือนกับเราใช้ถลุงแร่เนี่ย ไอ้ก้อนแร่ที่มันสกปรกเนี่ยพอถลุงแล้วมันก็ เหลือแต่แร่ที่เป็นของดี นะสติเป็นตัวถลุงจากเดิมที่ อะไรอะไรก็กูนะ กูเดินกูคิดกูโกรธกูปวดนะ พอมีสติปุ๊บนี่นะ อันนี้เป็นเรื่องของรูปอันนี้รูป เดิน อันนี้นามคิด นะ ต่อไปมันจะแยกเป็นเวทนานะอ๋อเวทนาก็อันหนึ่งนะ กายก็อันหนึ่งนะจิตก็อันหนึ่ง ตอนแรกก็เห็นว่ากายปวดกายปวดตอนหลังดูไปดูไปเอ๊ะ เราจะแยกมาว่ากายก็อันหนึ่งเวทนาก็อันหนึ่งนะ อารมณ์นะแต่ก่อนนี่ เวลาโกรธนี่กูโกรธนะต่อไปมันแยกมาออกความโกรธก็อันหนึ่งนะจิตก็อันหนึ่งนะ เนี่ยการเห็นเนี่ย นะ ทีแรกมันทำให้ใจสงบ นะพอเราเห็น อารมณ์เนี่ย ต่างๆอารมณ์ก็ไม่รบกวน ใจก็สงบ แต่ต่อไปพอเห็นนะ เห็นความจริงในลักษณะที่ว่ามาเนี่ยนะ ว่ากายก็อันหนึ่งนะจิตก็อันหนึ่งเวทนาก็อันหนึ่งเนี่ย ตอนนี้มันเริ่มเข้าวิปัสสนาแล้วนะ มันจะเห็นว่าโอ้ไม่มีอะไรที่เป็นตัวกูเลยนะ ฉะนั้นเนี่ยการเจริญสตินี่มันไม่เพียงแต่ทำให้ใจสงบนะแต่ว่าทำให้ใจสว่างด้วย นะทำให้เห็นความจริงซึ่งจะช่วยทำให้ความยึดติดถือมั่นจางคลาย กิเลสก็เบาบาง พอกิเลสเบาบางความยึดติดถือมั่นจางคลายนี่นะ ความสงบสงัดในจิตใจก็เกิดขึ้นนะ ทีแรกเนี่ย ก็สงบนะเป็นครั้งคราวเมื่อมีสติรู้ทันไอ้ความฟุ้งซ่านก็หายไป แต่ว่าเผลอเมื่อไหร่ก็ ฟุ้งใหม่นะ เพราะว่ามันยังมีความยึดติดถือมั่นยังมีกิเลสคอยเป็นตัวปรุงตัวกระตุ้น แต่เมื่อใดก็ตามที่เห็นความจริง นะเห็นสัจธรรม กิเลสมันเบาบางหรือว่าหมดไปเนี่ย มันก็จะเป็นความสงบอย่างแท้จริง ทางพระเรียกว่าอุปธิวิเวกนะอุปธิวิเวก คือความวิเวกความสงบเพราะไม่มีกิเลส มารบกวน อันนี้อย่างที่เราสวดเมื่อสักครู่เนี่ยสงัดจากกิเลส สงัดจากกิเลส ส่วนใหญ่คนรู้จักแต่ว่าสงัดจากเสียงที่รบกวน มาวัดเพราะว่าวัดเนี่ยคาดหวังว่ามันจะสงัดจากเสียงที่รบกวนสงัดจากอะไรที่มันวุ่นวายเสียงกระทึก นะ แค่นั้นไม่พอนะมันต้องไปให้ถึงขั้นว่าสงัดนะจาก ความฟุ้งซ่านด้วยนะ แต่สงัดจากความฟุ้งซ่านมันก็เป็นครั้งคราวนะตราบใดที่มีกิเลสมันก็ยังฟุ้งอยู่ นะฟุ้งด้วยฟุ้งเป็นด้วย ฟุ้งเป็นความโลภบ้างความโกรธบ้าง ความโศกความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายใจความคับแค้นใจบ้างอย่างที่เราสวดทุกเช้า อันนี้เพราะมันมีกิเลสอยู่นะแต่พอกิเลสเบาบางหรือว่าหายไปเพราะว่า ไม่มีความยึดติดถือมั่น เนื่องจากเห็นความจริง นะว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นตัวกูของกูเลย ตรงนี้แหละก็จะสงบสงัดจากกิเลสแล้วเป็นความสงบอย่างแท้จริง เอาล่ะคำนี้ก็เพียงเท่านี้กราบพระพร้อม